มาค่ะวันนี้ครัวใบเฟิร์นมากันแล้วค่ะวันนี้ใบเฟิร์นนำเสนอเมนูกบทอดขมิ้นค่ะหน้าฝนพันนี้ต้องเราต้องกบทอดเลยค่ะ อยากกินกบทอดค่ะวันนี้เลยจัดกบมาทอดขมิ้นกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะวัตถุดิบเรานะคะวันนี้วัตถุดิบหลักเราก็คือกบแล้วค่ะวันนี้เราจะทอดกบขมิ้น เนี่ยค่ะวัตถุดิบหลักเราคือกบแล้วค่ะ อันนี้ก็ขี้มิ้นเลยค่ะหรือขมิ้นนะคะอันนี้ก็กระเทียมค่ะหรือหัวเทียมนะคะบ้านเรา เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ อ่าเริ่มกันเลยค่ะอันดับแรกเอาหัวเทียมก่อนค่ะเอาหัวเทียมลงไปจิ้ม จิ้มกระเทียมก่อนนะคะ อันนี้เราจะมักกบก่อนเลยค่ะขั้นตอนนี้คือมักกบก่อน ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือสักนิด ตามชอบเลยค่ะกระเทียมเอาตีว่าเราว่าหอมเราชอบกินไข่เจียวกินกระเทียม เจียวกันก็ใส่หมากหมากค่ะ ใส่ลงไปมันก็ยิ่งหมากมันก็ยิ่งหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ขี้มิ้นค่ะหรือขมิ้นนี่เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะทอดกบทอดขี้มิ้นกัน มันก็ต้องมีขี้มิ้นแหละ เมนูหน้าฝนค่ะ ฝนฝน กบทอด โดยเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ โทษคือ โทษขี้มิ้น ใส่ไก่เกลืออย่างเดียวค่ะ อืมเลยส่งว่าได้แล้วก็ เนี่ยค่ะ เอา โคมเลยค่ะ มักกบก่อน เดี๋ยวถ้าโคมเราจะเลื่อง ล้างไม่ออกเน่เลยค่ะขมิ้นนี่มันรายค่ะ ใส่ถ้วยว่า เนี่ยค่ะ จิ้มแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาไปมักกบไปก่อน สังเกตว่ากระเทียมเราจะไม่ไม่ตำไม่ เล็กเล็กมากนะคะไม่ตำไม่เล็กมากเล็กมากกันเลยค่ะ แต่ตำขมิ้นในละเอียดสักนิด หาถุงมืออีกเลยค่ะ ถุงมือกันนะเนี่ยค่ะถุงมือ ถุงมือแบบประดิษฐ์เอา ย่ำดีว่าค่ะมันถึงเครื่องดีเลย นี่นะคะย่ำไปเลยค่ะ ย่ำไม่กบ เรื่องเรื่อง มันอ้อมดีนี่ พอตามมือเปล่านี่คงไม่ไหวค่ะ ขี้มินนี่เรื่องติดไปหลายวันแล้วค่ะ ขมิ้นเนียนติดมือไปเรื่องไปหลายวันแล้ว แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะกันไว้ก่อนค่ะ ย้ำไปเลยค่ะ ใส่เกลือสักนิดก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่ากบจะชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ย่ำย่ำไปเลยนะคะ ทิ้งไว้สักสิบนาทีนะ ทิ้งไว้สักสิบนาที เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ มักเซตก็ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกัน หน้าตากบที่มักไว้นะคะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ มาค่ะเริ่มทอดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันในร้อนก่อนนะ ใช้ไฟกลางๆพอนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะ เนี่ยน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ ใส่เนื้อกบลงไปก่อนเลยนะคะ ขมิ้นกับหัวเทียมเดี๋ยวเราใส่ ทีหลังที่ติดลงไปก็ไม่ปื้อค่ะ แต่ว่าที่เป็นชิ้นๆก็เดี๋ยวจะใส่ทีหลังค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้เสียก่อน กบทอดเลยนะกบทอดขมิ้น เรื่องเรื่อง ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้เสียก่อนกระเทียมที่มันติดลงไปบางแล้วค่ะ ก็ใช้เวลาทอดสักพักเลยนะ สุกแล้วเลยค่ะหน้าตากบทอดนะน่ากินค่ะ เรื่องกรอบแล้วค่ะ ตักขึ้นกันเลยค่ะ ตักใส่จานไว้ก่อนค่ะ หอมนะคะ เนื้อ เอาเนื้อมันใส่จานไว้ก่อนค่ะ เรื่องกรอบน่ากิน ทีนี้ก็นี่นะคะ ขมิ้น กับหัวเทียม ที่เหลือเอามาเจียวเลยค่ะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปราด กบกัน เจียวให้กรอบกรอบเลย บอกแล้วค่ะเมนูง่ายๆทำง่ายๆอย่าทำอะไรมันยุ่งยาก ข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะตัวเดียว กระเทียมเจียวกับขี้มิ้นหอมๆค่ะ สุดยอดแล้วค่ะ เจียวหัวเทียมไม่กรอบเลย นี่ได้แล้วแหละค่ะกระเทียมเรื่อง ปิดแก๊สเลยค่ะปิดแก๊สก่อน นี่ นะคะ ได้กระเทียมกรอบกรอบ นี่ค่ะ ได้กระเทียมกรอบกรอบเด็ดน้ำมันนะคะเด็ดน้ำมันให้ดี สะเด็ดน้ำมันให้ดีนะคะ สะเด็ดน้ำมันสักนิดก่อน อย่ากินน้ำมันมากเร่งนะคะ <laughs> นี่ แล้วก็ราดไปเลยค่ะกระเทียมกรอบๆได้ยินเสียงไหมคะกระเทียมกรอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมกรอบกรอบ กระเทียมล่นลงไปเอาในท้าตักมาค่ะ นี่ค่ะ หน้าตากรอบ กบทอดขมิ้นเลยนะคะกบทอดขี้มิ้นนี่แหละค่ะ สี่เรื่องทองเลยค่ะ กระเทียมกรอบกรอบหอมมากค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ มาค่ะเสร็จแล้วค่ะวันนี้กบทอดขมิ้นกบทอดขี้มิ้นแล้วค่ะวันนี้เมนูนี้จะเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีค่ะ เมนูนี้ใบเฟิร์นนำเสนอเลยค่ะร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีว่าค่ะ ไปเปื่อนๆน่าจะเห็นว่าข้าวเป็นซี่เรื่องเรื่องนะคะนี่แหละค่ะเอาข้าวลงไปพัดในรอยท้าทอดกบนี่แหละค่ะร้อยแรงนะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยดีว่าค่ะ ได้น้องกบเติบๆนะคะ ข้าวหอมๆค่ะ ร้อยค่ะ เนี่ยค่ะกระเทียมหอมๆ กับข้าวหอมๆ สาดร้อยเลยนะคะ เมนูนี้กับข้าวโรนๆนี่คือสุดยอดแล้วค่ะ หน้าฝนวันนี้กบมันเยอะค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ ดูแลช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพดีๆค่ะ น้อยแล้วค่ะเดี๋ยวกินเพลินไปก็ จะยาว ปากมันเยิ้มเลยค่ะกินกบโตดยังไงมันก็ต้องมันๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องครัว ยังไงก็ฝากติดตามช่องครัวใบเฟิร์นอะนะด้วยนะคะไว้แล้วว่าคลิปหน้าใบเฟิร์นจะทำอะไรกันแล้วจะเอาเมนูไหนมานำเสนอจะเอาเมนูไหนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะเพื่อใบเฟิร์นจะได้ทำคลิปใหม่ๆน่าดูน่าดูไม่ดูอีกค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้แจ้งเตือนเวลาใบเฟิร์นลงคลิปใหม่ๆค่ะจะได้ทันกับคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ ครัวใบเฟิร์นค่ะทำง่ายๆกินง่ายๆ